จะเกิดอะไรขึ้นถ้าอินเทอร์เน็ตล่มทั่วโลก อินเทอร์เน็ตกลายเป็นส่วนสำคัญของชีวิตเราไม่ว่าจะเป็นการทำงานการเรียนการสื่อสาร หรือความบันเทิงแต่ลองคิดดูว่าถ้าวันหนึ่งอินเทอร์เน็ตล่มทั่วโลก พร้อมกันจะเกิดอะไรขึ้น โลกของเราจะเปลี่ยนไปแค่ไหน ถ้าอินเทอร์เน็ตล่มสิ่งที่เกิดขึ้นทันทีคือ การสื่อสารหยุดชะงัก การติดต่อผ่านแอปพลิเคชันอย่างอีเมลโซเชียลมีเดียหรือแม้แต่การโทรศัพท์ผ่านอินเทอร์เน็ต จะไม่สามารถใช้งานได้ ระบบธนาคารและการเงิน การทำธุรกรรมออนไลน์ทั้งหมด รวมถึงการใช้บัตรเครดิต และการโอนเงินจะหยุดทำงาน การทำงานและการเรียน ธุรกิจที่พึ่งพาระบบออนไลน์จะต้องหยุดชะงัก เช่น การประชุมทางไกล และการเรียนออนไลน์ อินเทอร์เน็ตเป็นหัวใจสำคัญของเศรษฐกิจยุคใหม่ ตลาดหุ้นล่ม การซื้อขายหุ้นที่ดำเนินผ่านระบบออนไลน์จะหยุดชะงัก ทำให้เกิดความวุ่นวายทางการเงิน ธุรกิจอีคอมเมิร์ซ ธุรกิจที่ขายสินค้าออนไลน์ เช่น Amazon หรือ Shopee จะไม่สามารถดำเนินการได้ การขนส่งและโลจิสติกส์ ระบบติดตามสินค้าและการจัดส่งที่พึ่งพาอินเทอร์เน็ต จะหยุดทำงานทำให้เกิดความล่าช้าและความเสียหาย ชีวิตของเราจะได้รับผลกระทบอย่างมาก ไม่มีแผนที่ออนไลน์ การเดินทางจะยากขึ้น เพราะไม่สามารถใช้แอปพลิเคชันแผนที่อย่าง Google Maps หรือ จี พี เอส ได้ การบันเทิงลดลง การดูหนังฟังเพลง หรือเล่นเกมออนไลน์จะหยุดชะงักผู้คนอาจต้องหาวิธีใหม่ๆ ในการฆ่าเวลา การพึ่งพาข้อมูล การค้นหาข้อมูลแบบทันที หรือการเรียนรู้ออนไลน์จะกลายเป็นเรื่องที่ทำไม่ได้ อินเทอร์เน็ตล่มอาจทำให้เกิดความวุ่นวายทางสังคม การสื่อสารฉุกเฉิน หน่วยงานฉุกเฉิน เช่นตำรวจ หรือโรงพยาบาลอาจไม่สามารถติดต่อและตอบสนองได้อย่างรวดเร็ว ความวุ่นวายทางสังคม ผู้คนอาจตื่นตระหนกจากการไม่สามารถติดต่อหรือเข้าถึงบริการพื้นฐานได้ การโจมตีทางไซเบอร์ ถ้าการล่มของอินเทอร์เน็ตเกิดจากการโจมตีอาจเกิดปัญหาใหญ่ เช่นการขโมยข้อมูลหรือการทำลายระบบสำคัญ ถ้าอินเทอร์เน็ตล่มในระยะยาว การเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต ผู้คนอาจต้องกลับไปใช้วิธีการติดต่อและทำงานแบบเดิม เช่น การเขียนจดหมาย หรือการทำธุรกรรมผ่านธนาคารโดยตรง การพึ่งพาชุมชนท้องถิ่น การพึ่งพาชุมชนท้องถิ่นจะเพิ่มขึ้น เพราะการเชื่อมโยงระดับโลกจะหายไป การพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ อาจมีการพัฒนาระบบสำรองที่ไม่พึ่งพาอินเทอร์เน็ต หรือเทคโนโลยีใหม่ที่สามารถเข้ามาทดแทน การล่มของอินเทอร์เน็ตทั่วโลกจะทำให้เราตระหนักถึงความสำคัญของการกระจายความเสี่ยง ระบบสำรอง เราควรมีระบบสำรองสำหรับการสื่อสารและการทำงาน ความยืดหยุ่น การพัฒนาทักษะที่ไม่พึ่งพาเทคโนโลยีเช่น การใช้แผนที่กระดาษ หรือการเขียนเอกสารด้วยมืออาจกลายเป็นสิ่งสำคัญ อินเทอร์เน็ตล่มอาจดูเหมือนเรื่องไกลตัวแต่ในความเป็นจริงมันอาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อแล้ว คุณล่ะถ้าวันหนึ่งไม่มีอินเทอร์เน็ต คุณจะรับมืออย่างไร คอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมเนื้อหาที่น่าสนใจแบบนี้อีก